ก็เราไปขี่ดูนะว่ากลับมาแล้วมันมีอาการอะไรบ้างนะทุกคนนะ เพราะว่าตอนนั้นเราขี่มันหนักมากเลยก็ขี่ไปดูอาการนะทุกคนไปดูรวมๆว่ามันยังขี่ปกติไหมนะเฮ้ยข้างหน้ามีรถว่ะ โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Phum Wave Zing กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะไป ขี่125สักนิดหนึ่งทุกคนนะคิดถึงตั้งแต่กลับมาจากกมก็ยังไม่ได้ไปขี่เลยทุกคน ก็พาไปขี่สักนิดหนึ่ง ก็เราไปขี่ดูนะว่ากลับมาแล้วมันมีอาการอะไรบ้างนะทุกคนนะ เพราะว่าตอนนั้นเราขี่มันหนักมากเลยก็ขี่ไปดูอาการนะทุกคนไปดูรวมๆว่ามันยังขี่ปกติไหมนะ
Okay.
ตอนนี้ก็ยังเป็นสเตอร์14 28นะครับทุกคน14 28คือสเตอร์ดันโลเลยแหละ นะมันเป็นสเตอร์ว่าดันไกลๆอะทุกคน ก็ที่จริงใส่สัก29 30อะไรพวกนี้ขับมาแล้วเอ้ยใจเย็นไอ้สอง ในกล้องอาจจะดูไกลนะแต่ว่ามันใกล้จะถึงนะทุกคนมา ไปทุกคนเราก็ไปลองขี่ดู เป็นคลิปขี่ชิวๆเลยทุกคนนะไม่มีอะไร มากหรอก ก็แค่จะมาขี่ซิล สัก เท่าไหร่ไม่รู้แหละ <laughs> ไปทุกคน เอ้ย วูบนะทุกคนนะยังมีอาการแบบว่าวูบอยู่นิดนึงเพราะว่าผม เพิ่งสตาร์ทมาเมื่อกี้ยังไม่ได้แบบว่าสตาร์ท ทิ้งเอาไว้นะทุกคนตอนนี้น้ำมันก็ยังไม่ลงดีนะ ก็เดี๋ยวเรารอน้ำมันให้มันลงดีๆก่อนนะ
Okay.
ไปทุกคน ไปละ14 28ก็ไม่รู้ว่าจะได้แล้ว เท่าไหร่นะ ก็มีเกียร์5ด้วยแต่ใส่เกียร์เพิ่มไปแล้ว <laughs> ไปโอเคทุกคนไปขี่เล่นกัน ตอนเย็นๆแบบว่า อากาศกำลังดีเลยทุกคน ช่วงนี้แบบว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะทุกคนนะเพราะว่า พายุมันเข้าเพิ่งมีวันนี้นะทุกคนที่ตอนเย็นแล้วฝนมันแรงอ่ะจริงๆคือมันตกทั้งวันนะทุกคนตกจนแบบว่าไม่อยากทำอะไรอยากนอนทั้งวันอ่ะทุกคนไม่ต้องทำอะไรเลย นี่สเตอร์28นะเนี่ย เย็ดแค่ รถเยอะไหมเนาะ รถเยอะไหมเนาะ มีรถไหมเนาะ มีรถไหมเนาะ โอ้ยข้างหน้ามีรถว่ะ โอ้ยข้างหน้ามีรถว่ะทุกคนไม่เอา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  อยากให้มันร้อนโล่งๆเลยทุกคนโล่งแบบโล่งจัด นะเอาเป็นว่าโล่งจัดเลยนะ จอดก่อนจอดก่อน ผมอยากหัดออกตัวด้วยกัน แต่ว่าไม่อายคนอ่ะอายเขาอ่ะ <laughs> ออกตัวไม่ดีไงออกตัวไม่เป็นเลยแล้วก็อายเขาอ่ะเยอะ รอบเดียวพอทุกคนนะ เหนื่อยแล้ว บนรถเมื่อกี้ก็เหนื่อยแล้ว บอกไม่ตุดป่ะ บอกได้ไม่ตุด จะยกแล้วเนี่ยกูจะยกแล้วเนี่ย <laughs> พอแล้วพอแล้ว ขำๆพอ ไม่ได้ขี่นะเอ้ยมันมีรถข้างหน้าด้วยพอดีเลยผมยกเสื้อก่อน ผมยกเสื้อก่อนนะ เอ้ย เฮ้ยทุกคนผมบอกเลยผมกลัวเมื่อกี้ นะ กลัวจริงคือแบบว่า ไม่ได้ออกมาขี่รถนานไง ไม่ได้ออกมาขี่รถประมาณ เกือบอาทิตย์แล้วทุกคนแล้วก็ออกมาขี่แบบนี้มัน นะ มันกลัวทุกคน คือเรายังแบบว่า ถ้าเหมือนเมื่อก่อนอะทุกคนคือเราออกมาทุกวันวันเว้นวันอะไรพวกนี้คือมันได้ไงแต่ว่าอันนี้คือเพิ่งออกมาแล้วมันรู้สึกว่าเสียวๆอ่ะ เสียวๆว่า ก็เดี๋ยวคันนี้ เสร็จจากนี้แล้วก็ผมจะเอาไป ไหนอ่ะ พาไป ก็จะพาไป service แล้วนะทุกคนนะพาไปแกะเครื่องดูว่า รถมันเป็นยังไงบ้างทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ใช้มาเป็น ระยะเวลา2 ปีอะทุกคน2 ปีแล้วน่าจะมีอาการบอบช้ำกันบ้างอะไรนะ ก็น่าจะมีอาการบอบช้ำกันบ้างแล้วก็ พาไปเช็คสักหน่อยทุกคน เมื่อกี้คือหมอกไม่สุดนะแล้วก็ผมใส่เสื้อตัวใหญ่มาด้วยนะทุกคนเสื้อฮู้ดตัวใหญ่นะ แล้วก็หมอกก็ไม่ค่อยสุดนะอาจจะเห็นว่าสุดนะเพราะว่าคางผม มันติดตรงนี้แล้วไงติดหน้าไม้แล้วทุกคน คางผมมันติดหน้าไม้ผมหมอบลงไปไม่ได้นะ คางผมมันติดหน้าไม้แล้วผมหมอบลงไปอีกไม่ได้ทุกคนนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่หมวกอะไรพวกนี้คือ สุดได้เลย
Okay.
ก็อันนี้มาดูอาการเฉยๆ นะ มาขี่เล่นๆสเตอร์28มันต้อง ยาวกว่านี้อีกทุกคน ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาลงแบบว่าให้ดูก่อนว่าคือคนมันเสี้ยนอ่ะแต่พอมาขี่ไม่ก็กลัว ไอ้เหี้ยเขินเลย ก็ประมาณนี้ทุกคนก่อนที่จะแบบว่าไปฟิกเครื่องใหม่นะทุกคนนะอันนี้คือยังไม่ได้ up step ใหม่เลยนะ ยังไม่ได้ up step ใหม่เลยแค่เอาไปให้ ช่างนะครับแค่เอาไปให้พีพีแกเปลี่ยนแบบว่า แหวนอะไรพวกนี้ทุกคนนะเพราะว่า รถมัน2 ปีทุกคนยังไม่ได้ service เลย ตั้งแต่พี่พีธนินเสร็จนะทุกคนนะตั้งแต่ช่างพีธนินเสร็จก็เอามาให้ผมขับไป2 ปีแล้วยังไม่ได้เอาไปร้านแกเลยยังไม่ได้เอาไปแบบว่าเช็ค service อะไรพวกนี้เลยก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วเพราะว่าเราใช้งานมันมา ใช้ได้นะทุกคนผมไม่ค่อยขี่ก็จริงนะแต่พอมาขี่อะคือแบบว่า หมดปลอกทุกครั้งอ่ะ นะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนนะขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าทำใหม่แล้วมันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไงนะโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย ไป